พอมาถึงแปลงเราก็รู้สึก ว้าวเหมือนกันนะครับพี่ไหมแปลงเนี่ยพี่ไหมปลูกไว้ประมาณ2 ปีกว่า
2 ปีกว่า
2 ปีกว่าๆนี้ได้ขนาดนี้สุดยอดเลยระบบน้ำก็ไม่ได้เดินด้วยนะครับ
ไม่ได้เดิน
ก็คือปลูกไว้เลยแล้วก็ ผมสังเกตเนี่ยบริเวณเนี่ยเป็นพื้นที่เหมือนมันเป็น พื้นที่ดอนๆหน่อยแล้วก็
ดอนเป็นหิน
หินเลย เป็นหินเลยก่อนหน้าที่จะมาปลูกเนี่ยเขาก็ปลูกอ้อยปลูกมันไม่ค่อยได้ผลผลิตเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
เพราะ ดินมันไม่ค่อยโอเค
ข้าวโพดมันนี่ไม่ได้เลย
ก็มาปลูกไว้กี่ชนิดครับ
สี่ค่ะ
ประมาณ4 ชนิดมีชมพูพันทิพย์มีหางนกยูงฝรั่งม
จ้ะ สะเดาประดู่ป่า
ี สะเดามีประดู่ป่า
จ้ะ
อย่างแปลงด้านหลังเราเนี่ยเป็นสะเดาปลูกระยะประมาณ เมตร 20
ร้อย เมตร20ค่ะ
เมตร20
คูณค่ะ
คูณเมตร
20
20เหมือนกัน
จ้ะ
นะครับก็พูดง่ายๆว่าที่เราปูกระเบื้องเนี่ยตารางเมตรหนึ่งเนี่ยก็ไม่ใหญ่มาก เราสามารถปลูกเมตรคูณเมตรก็ได้ถ้าจะปลูกนะครับ
ปลูกได้ค่ะ
ปลูกได้เลยนะคะทีนี้2
จ้ะ
ปีกว่าๆก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่ไม่เสมอกันเพราะว่า1ไม่มีระบบน้ำแต่ถ้าเกิดดูแลดีๆ
ใช่
โอเคต้นไม้ก็ไม่โตเพราะเท่ากันอยู่แล้วนะครับก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่เราก็จะล้อมค่อยๆที่จะล้อมออกอย่างต้นนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ได้
ต้องการประมาณนี้เลยเราต้องการประมาณนี้
ใช่แล้วก็เอาออก ล้อมออกเพื่อให้ต้นเล็กมันโตขึ้นไป
นี่ก็มี ร่องรอยการขุดล้อมออกไป
มีค่ะมีค่ะมี
มากพอสมควรนะครับ ทีนี้ สิ่งที่พอเราปลูกแล้วเนี่ยถ้าเราดูแลดีๆเหมือนกับที่เขา ทำผลไม้เนี่ยผมว่ามันก็จะได้
ใช่
ผลผลิตที่ดีมากๆ
มัน ดีกว่าเยอะเลยแหละแต่เราจะช้าหน่อยเรื่องที่ว่า2 ปี
ครับ ทีนี้ ผมสังเกตด้านหลังเนี่ยจะมีกิ่ง
กิ่งที่เราตัด
ที่ตัดออก
ฟอร์มที่เรามันใช้ไม่ได้เราต้องแต่งใหม่ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะเลย
แต่จริงๆแล้วอย่างเนี้ยอย่างดูสมมติต้นนี้
อืม
พี่ไหม ขีบหรือตั
ตัดเลยค่ะ
ดไปเลย
ใช่ค่ะ
นะครับก็คือบริเวณพวกเนี้ยบางชนิดเนี่ยมันก็จะมีขึ้นมาบ้าง
แตก
เราแตกขึ้นมาบ้างเราตัดออก
แตกเราก็ต้องตัดออก จ้ะ
ประมาณสักเมตร170 180พี่ไหมตัดเพื่อที่เขาเรียกว่าทำฟอร์มเหรอครับ
จ้ะ ใช่ค่ะ
ทำฟอร์มให้สวยทุกต้นเลยนะครับจะสังเกตทุกต้นเลยไม่ว่าจะเป็นชมพูพันทิพย์ หางนกยูงก็จะมีการตัดเพื่อที่จะทำฟอร์มถ้าเราไม่ทำมันก็จะสูงแข่งสูง
อืมพอตลาดก็ไม่เอา
อ๋อ
ใช่ค่ะ ตลาดก็ต้องการไม้ทรงพุ่ม
อ๋
อื
เพราะถ้าเราปลูกไม้ป่าแล้วเราปลูกชิดๆกันแบบนี้ทุกต้นจะแข่งกันสูง แน่นอนนะครับแข่งกันสูงแล้วคือตลาดเขาก็ไม่โอเค
ใช่ค่ะ ไม่เอาค่ะมันไม่มีฟอร์ม
ฉันถึงเวลาที่ประมาณสักเมตรกว่าเมตร70เราก็
ทำฟอร์มเลยค่ะ
ทำฟอร์ม
ตัดเลย
โอ้ก็ไม่ได้ยากอะไร
ตัดเนี่ยเอาแค่สุดมือเราอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณตึ๊บตัดออก
อืม ถึงเวลา2 ปี
แล้ว
2 ปี3 ปีก็จะมี คนมาขอขุดมาขอซื้อละนะครับนี่คือ การทำเกษตร
เอา ตอนนี้เอาง่ายๆเลยน่ะเขาต้องการไม้เนี่ยขนาดนี้แต่เราไม่มีให้เขา
ประมาณนี้
ใช่ค่ะ แต่เรายังไม่มี
เรายังมีเล็กๆอยู่
เรายังเล็กเพราะว่าไม้แค่2 ปี
อื
2 ปีกว่าๆหน่อย
ม
มันยังไม่ได้
ผมว่าสัก3 ปีหรือเข้า4 ปีเนี่ยน่าจะได้เกือบทุกต้นแล้วมีการใส่ปุ๋ยไหมครับพี่ไหม
ใช่ค่ะ มีค่ะ
ก็ช่วยเขาด้วย
ไม่เราอันนี้ เราใส่ปุ๋ยประมาณ เนี่ยตอนนี้ฝนลงเนี่ยใส่ต้องใส่
ใส่
ประมาณไร่ละกระสอบ
อื
อยู่ประมาณ
ม ก็ไม่ได้เยอะอะไร
ไม่เยอะ ไร่ละประมาณกระสอบหนึ่ง
อืม
ถ้าเราทำได้มันก็โตอ่ะ
ครับ
ถ้าเราปล่อยธรรมชาติของเขาเราก็ต้องรอเวลา
อืม
ขี้งัวขี้ควายใส่ได้หมดแหละ
มีอะไรก็ใส่ไปไม้ป่า
ใช่ ใส่ไป ได้หมด
ดีกว่าปล่อยมันเฉยๆจริงๆถ้าปล่อยเฉยๆมันก็ยังโตแหละ
โต
แต่เราทำให้ประณีตหน่อยก็จะดีเกือบทุกต้น
แต่มันจะเป็นเหมือนผิวนะถ้าเราใส่ปุ๋ยผิวมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อื
ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยผิวมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งไม้เขาต้องการผิวสีแดงๆอย่างเงี้ย
ม อืม อย่างแปลงของพี่ปลูกเองเนี่ยเราไม่ค่อยได้ตั้งใจปลูกในช่วงแรกเนี่ย
ไม่
พี่คิดว่าจะได้ที่จะขุดได้ในประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ขูดได้เหรอน่าจะ80นั่นแหละ
เกิน80
ที่จริงอ่ะต้นที่มันเหลือไม่โตเนี่ยถ้าเราเอาต้นที่โตออกมันก็โตอีกเพราะมันคุมไว้ที่5 ปี
อ๋อ
น่าจะได้ทั้งหมดน่ะ
ได้ทั้งหมดเลย โอ้โห
แต่มันจะได้ทีหลังอะไรประมาณเนี้ย ได้ช้าหน่อย
อืม
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยฟอร์มมันไม่ถึงเราก็สามารถทำใหม่ได้เนี่ยเอาออก
อ่า
เนี่ย ถ้าอย่างเนี่ยมันได้มันก็ยังไม่สวยอ่ะเราก็แต่งเอาใหม่
ตัดอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็แตกเอง
เดี๋ยวมันก็แตก ถ้ามันคดอย่างเงี้ยแล้วก็หลักมาใส่มันมัดไว้
อ่า
หลักไม้ไผ่ซึบ เชือกมัด เดี๋ยวมันก็แตก
เดี๋ยวก็ตรงเอง
แล้วก็ตรง
ตรงแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
เออ อย่างนี้เอาออกไหม
อย่างนั้นเอาออกค่ะ
อย่างนี้เราก็ออก
เอาออก เพราะเราจะเลือกออกได้เยอะอยู่นี่เพราะว่ามันเยอะเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
อันเล็กอันน้อยอย่างเงี้ย แล้วก็เอาออก
เราต้องการกิ่งที่มันออกแหละ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะให้มันแผ่ในตอนหลังที่เราเอาไปปลูก
เนี่ยอย่างเงี้ย มันเอาไว้แล้วเขาไม่ได้เอาเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยไง
อืม
เนี่ยเอาออก
ฮะบางทีต้นไม้
มันได้หมดแหละ อย่างนี้ก็ไม่ถือว่าคดนะ พอมันโตขึ้นมันก็หาย ถ้าเราใส่หลักมัน
ครับ อย่างต้นนี้ก็โอเคโอ้
ใช่ค่ะ
ก็อย่างแถวนึงก็จะได้ ผมมองด้วยน่าจะได้เกิน 60% ด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
พอเราล้อมออกปุ๊บต้นเดี๋ยวต้นเล็ก
แล้วต้นเล็กมันก็โต
พอเราล้อมออกปุ๊บเราก็ปลูก
ไม่ปลูก ต้องเอาให้หมดแปลงแล้วไถปลูกใหม่
ใหม่เลยทีเดียว
ไม่โต
อ๋อไม่แนะนำแบบนั้น
ถ้าเราปลูกไม่โต ไม่ค่ะ
เพราะว่ามันจะโดนคุม
ใช่ เพราะว่าถ้าอย่างนี้ปล่อยไว้แค่ประมาณนี้มันก็ขุดได้แล้ว
อืม
แค่หน้าสองเอง เราไม่ได้ปล่อยให้มันใหญ่ถึงขนาดอย่างนั้น เนี่ยอย่างเงี้ยก็ออก บางทีเขาสั่งมาขนาดเนี้ยเขาเอาเป็นพันต้นอย่างเงี้ย แล้วก็ล้อมอย่างนี้ออกก่อน
อืม
อันใหญ่ยังปล่อยไว้ก่อน
ขึ้นอยู่ที่เราจะขาย
ขึ้นอยู่ที่เราจะขายด้วย แต่ทีนี้ว่าไม้เขาจองตอนเนี้ย มีตลาดที่จะมาซื้อเราน่ะเยอะ
ครับ
ขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้ แต่เราขายไม่ได้เพราะเขาจองเราแล้ว
อืมอืม
ถ้าเกิดว่าเราขายให้คนอื่นได้นะ ถ้าเกิดเราปลูกเองอ่ะ เราไม่มีคนมาจอง เราไม่ได้เอาทุนเข้ามา
อืม อืม
เราจะขายใครก็ขายได้หมดอ่ะ
อ๋อไม่ได้ทำสัญญากับใครไว้
ใช่ แต่นี่เราขายไม่ได้แต่
เพราะติดสัญญา
ติดสัญญา
อย่างข้างหลังเนี่ยเป็นหางนกยูงฝรั่ง คิดยังไงถึงปลูกหางนกยูงฝรั่งครับ
มันก็เหมือนเรารู้ตลาดอยู่อะเพราะเราพื้นเพเราเป็นคนที่นู่นไง
อ๋อ
เราทำไม้อยู่ที่นู่นอยู่แล้ว
อืม
เราก็รู้ว่าจะปลูกอะไรมันถึงจะได้ขายแต่ทีนี้พอดีเรามาโชคดีมาเจอเจ้านายฝรั่ง
ครับ ครับ
เขาก็เหมือน เน้นมาว่าเอานี้นะเอานี้นะ มันก็เลยเป็นเหมือนตลาดใหญ่ของเราที่เราปลูกได้เป็นร้อยไร่อย่างเงี้ย
อันนี้หางนกยูงฝรั่งนี่ก็ปลูกพร้อมกัน
ใช่ค่ะ
อืม ชมพูพันทิพย์ก็สวยมากเลยเข้ามา
สวยแต่ชมพูพันทิพย์เป็นของพี่ไหมเองนะไม่มีใครจอง
อ๋อ ประดู่เนี่ยแหละครับ
ไปอยู่ประดูก็ใช่ของพี่ใหม่ เขาจองคือเรา หางนกยุง ที่เหลือก็คือของเราเองถ้ามันตลาดมาเราก็ขายไปเลย
อืม
แต่พี่ไหมเคยขุดชมพูพันทิพย์ออกไปเป็นพันแล้วนะ
อ๋อ
เว้นออกไปได้เงินหลายแสนเหมือนกัน นี่ก็เป็นไม้ล้อมค่ะ ที่พี่ไหมปลูกมาแล้ว 2-3 ปี แต่ปลูกเองนะคะ แต่ตลาดดีค่ะ ตลาดรองรับดี ถ้าใครสนใจอยากจะปลูกอย่างพี่ไหมมั่ง ก็เชิญมาดูกันได้ ติดต่อผ่านคนรักป่าก็ได้เพราะคุยกันอยู่ หรือใครอยากจะลองปลูกดู ว่าไร่หนึ่งมันมีกี่ต้นหรืออะไร หรืออยากได้แม่พันธุ์หรือตลาดยังไงก็ลองมาคุยกันดู ติดต่อผ่านของคนรักป่า จ้ะ เพราะไม่มีอะไรมาก เพราะคุยไม่ค่อยเก่ง <laughs> จ้าจ้า
ก็ขอบคุณพี่ไหมนะครับ ขอบคุณครับ
จ้า